สวัสดีครับพี่น้องชาวงัวเกษตรกรงัวทุกคนครับมื้อนี้วิสาหกิจปางกูนะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีโอกาสมาตรวจงัวครับตรวจงัวที่จะส่งไปนครพนมเพราะว่าก่อนที่เฮาจะส่งงัวนะครับเฮาจะมีคณะกรรมการมาตรวจงัว ตลอดนะครับส่วนรายละเอียดการตรวจงัวเนี่ยเฮาส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของวิสาหกิจแล้วนะครับมาตรฐานก็จะเป็นแบบเดียวกันเบิด ว่าลักษณะงัวแต่ละตัวเป็นแบบใดอายุขุน เป็นแบบใดแล้วก็เฮาจะพอฮอดอายุขุนสมาชิกแจ้งเข้ามาในไลน์กลุ่มสมาชิกแล้วคณะกรรมการก็สิเข้ามาตรวจ ว่ามันเต็มตามที่ฟอร์มมาคุยกันบ่นะครับแล้วเฮาจะถ่ายรูปส่งไปทางนครพนมลงเชือดว่า เอางัวตัวนี้เฮาสามารถออกได้แล้วนะครับนครพนมว่าจังใดและความคิดเห็นของนครพนมว่าสิรับหรือบ่รับ แล้วก็มาตกลงกันอีกเทื่อนึงแล้วเฮาก็แจ้งสมาชิกเพื่อที่เฮาจะวางแผนส่งงัวไปนครพนมครับเดี๋ยวมาเบิ่งคอกพี่ลงครับ มื้อนี้เป็นคอกพี่ลงนะครับเด้ออยู่ อ่าปรางกูตำบลหนองเจียงทูนนะครับอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นฟาร์มแรกๆที่อยู่ในวิสาหกิจครับ ตามมาเลยครับตามมาเลยครับ ก่อนเข้าไปเบิ่งงัวครับมาแล้วเห็น นะครับกากมันกากมันสดครับ
สิบตัน
เราสิเฮ็ดสิบตันนะครับคอกนี้เราสิเฮ็ดประมาณสิบตันทุกทุกรอบครับงัวเราขุนประมาณยี่สิบตัว ครับแล้วก็สูตรหมัก สำหรับสูตรหมักของวิสาหกิจปางกูก็จะเป็นเหมือนกันหมดครับทุกคนเพราะว่าเราจะส่งสูตรหมักกากมัน หรือกากมันหมักยีสต์แล้วก็เปลือกมะละหมักยีสต์เป็นสูตรเดียวกันหมดครับทุกคนในยูวิสาหกิจจะเป็นสูตรเดียวกันนะครับสูตรการหมักเนี่ยเดียวกันเดี๋ยวมาเบิ้งมาเบิ้งใกล้ๆครับ อ่า นี่เรากำลังหมักนะครับพี่น้อง เราใส่ถังครับตัวได้ใส่แหละเดี๋ยวเปิดเบิ้งอันนี้เป็นน้ำหมัก ครับ นี่ครับ อันนี้กำลังเริ่มเริ่มตักใส่ครับพี่น้องกำลังเริ่มตักใส่ ครับ กำลังเริ่มตักใส่ถ้ามีโอกาสนะครับรอบหน้ารอบหน้าฟ้าไม่เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ผมสีทายให้พี่ให้น้องเบิ่งวิธีการผสมน้ำมักนะครับน้ำมักเพื่อที่จะมาหมักนะครับการการหมักแบบใดให้ละเอียดให้พี่น้อง เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเขาเฮ็ดกันจังไดครับสำหรับคนที่ยังบ่ทันหูนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งงัวกันต่อครับ ปิดกันกันเลย ต่อเลยครับ ต่อพี่ลุงคอกนี้ ชาเล่เหลือตัวเดียว ครับชาเล่เหลือตัวเดียวนอกนั้นวากิวไปเลยครับเพราะว่า แต่ก่อนมันมีชาเล่ติดมือครับผมทางกลุ่มหรือทางคณะกรรมการให้เน้นชาเล่ออกให้เบิร์ดก่อนนะครับเพื่ออนาคตเนี่ยเขาสิบ่เอาได้เอาชาเล่เขามาแล้วเราจะเน้นวากิวกับเองกัสนะครับแต่ว่าคอกเนี่ยกิวล้วนๆครับส่วนหลายไม่ใช่กิว ตอนนี้ก็กำลังกินอาหารครับเนี่ย กำลังกินอาหาร กินอาหารอยู่ครับ ประมาณ ยี่สิบโตได้ครั้งละสิบ ครั้งละสิบโต ครั้งละสิบโตกับคอกนี่ อ่าส่วนอ่านงวดที่ส่งอยู่ข้างหลังนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันให้อาหารเบิ่ง กินอาหารนะครับ อาหารอันนี้จะเป็นชุดใหม่ นะครับอันนี้น่าจะเป็นงัว งัวติดคอของเพิ่นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายละของเด็กพี่ลงอันนี้สุดท้ายแล้วนะ
ไหน
เนี่ยหมดแล้วใช่ไหม
นี่ผมยังมีอยู่ข้างล่างข้างล่างนู่นไงตัวหนึ่งสองตัว
มีอีกเหรอ เหลือสองตัว
เออ
หมดหมดแล้วหมดเลย
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเลขว่าไปละไปเข้าผสมอ่ะ
เอา ได้สมไหมล่ะ
ข้างล่างไม่ผสมแต่แต่ตัวนั้นไปไม่ได้
สมกิวไว้นี่สมกิวไว้
ตัว มันไม่น่าจะได้ไอ้ไอ้ตัวตัวตัวชุดล่าง
อ๋อคือหมดตัวนั้นก็คือไม่มีละ
หมดไม่มีละ
เอาคุณเนี่ยก็จะมีแค่ตัวเดียว นอกนั้นก็วากิวหมดนะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งให้อาหาร
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว
นี่เสริมเสริมอันนี้เสริม
อ๋อเสริมตัวตัวไหนมันกินเบิร์ดนะครับตัวไหนมันกินเบิร์ดสมมติว่าตัวนี้เบิร์ดแล้วก็เอามาเสริมเพื่อ
เสริมอะไรเสริม
เพื่อให้มันอิ่มครับแต่ละตัวให้อาหารบ่คือกันนะครับบางตัวมันก็กินบ่เบิร์ดนะครับสังเกตเราก็บ่ได้เติมถ้าบางตัวเราให้ไปแล้วมันเบิร์ด เราก็เอามาเติม เอามาเติมครับบ่แม่นว่าฟิกว่า สี่สองโลสองโลสองโลคือกันทุกตัวบ่แม่นนะครับ
แต่อันนี้ไม่ลึก
ของพี่โลงเขาสิเฮ็ดจังซี่คือเราให้ไปแล้วรอบนึงปึ๊บถ้ามันเบิดตัวใดมันกินหลายเราก็เอามาเติมเติมเพิ่มครับเป็นบางตัวเราสิเบิ่งเป็นลายๆตัวครับลักษณะการอาหารของพี่โลงสิเป็นแบบนี้ งวดที่จะส่งสองตัวครับอ่าเดี๋ยวให้ ประธานเราเป็นคนอธิบายนะครับว่าลักษณะงวดสองตัว อ้วนเป็นยังไงครับสองตัวนี้ พี่ต่อใหม่นะครับ
ก็อันดับแรกนะครับต้องเบิ่งก่อนว่างัวน่ะมันเต็มหรือเปล่าก็คือโครงสร้างตรงกลมมานะครับผมหลังเป็นแบนๆนะครับผมส่วนต่อมาก็คือลูกพร้าวนะครับ มันต้องมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะครับ แต่ช่วงท้ายนะครับผมโคนหางนะครับ มันต้องเป็นคลื่นนะครับผมสักหน่อยหนึงนะครับผมถึงสามารถ นี่นี่แหละคือลักษณะเบื้องต้นของคำว่างัวงัวเต็มนะครับผมแล้วที่เราก็สิไปลองไปเบิ่งอีกรอบหนึงก็คือ ในเรื่องของอายุงัวแล้วก็ระยะเวลาในการขุนนะครับ ผมว่า ได้ตามที่เรากำหนดไว้บ่นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับงัวที่พร้อมที่จะส่งนะครับโอเคครับ
พี่เราอธิบายลักษณะเบื้องต้นนะครับของวิสาหกิจเฮาที่สิมาตรวจงัวส่งงัวไปแล้วนะครับ ทีนี้ ก็หาเบิ่งว่าเกรดนี่สิได้จักเกรดเท่าไหร่เท่าใดนะครับส่วนสองตัวนี้วากิวทั้งสองนะพี่โล วากิว วากิวทั้งสองอายุขุนสิบสองเดือนหรือสิบสี่ สิบสี่เดือนนะครับสองตัวนี้อายุขุนสิบสี่เดือนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังแล้วก็ฝากติดตาม คือเก่าครับร้านเนื้อร้านเนื้อปางกูวากิวนะครับฝากติดตามแล้วก็สั่งเนื้อได้ครับมีเนื้อเนื้อสเต็กเนื้อเสียบไม้ เนื้อแบบใดก็ไปเบิ่งเอาในเพจนะครับผมไปจำบ่ได้ผมหลายเนื้อเหลือเกินครับฝากติดตามวิสาหกิจปางกูวากิวครับมีอัปเดตให้ตลอดสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ